วันนี้เราพาท่านมาตลาดเจเจค่ะ โดดโดดเขามีการวัดอุณหภูมิ วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดเจเจ ของกินเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นไก่เขย่า อ่า เขาบอกว่าน้องฝ้ายไก่เขย่า แดกปะล่ะ <laughs> อันนี้คือลูกชิ้นค่ะ ก็มีเนื้อย่างโคขุนด้วยอ่ะ อันนี้ทาโกยากิ นี่ปลาหมึกปั่น ปลาหมึกปั่น ปลาหมึกปั่น อันไก่ต้มน้ำปลา คนก็พลุกพล่านหน่อยนะคะ ตลาดเจเจแบบว่าคนเยอะ อันนี้ร้านน้องๆขายลอตเตอรี่ น้องๆหลานๆขายลอตเตอรี่ค่ะ เนี่ยแม่ค้าลอตเตอรี่สวยไหมหล่อด้วย <laughs>
มาเลือกได้นะครับ
เป็นบ้านขนมอะไร มาเบล อ๋อ ขนมมาเบล หน้าตาเป็นงี้ค่ะ มาเบล มีรสข้าวโพด มะพร้าว ฝอยทอง ช็อก เผือก ลูกเกด ไส้กรอกปูอัดแฮม ทุก อันนี้จะเป็นชมพู่สามโลร้อยค่ะ ชมพู่สามโลร้อย อันนี้เป็น หมกทะเลย่าง ยี่สิบห้าบาทค่ะ ไข่แมงดาทะเล ไข่ปู ปลากระพง เนื้อปู เนื้อกุ้งค่ะ ที่ตลาดเจเจนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าค่ะ เขาก็มีคนละครึ่งนะคะ นี่ขนมน่ากินมาก ขนมเปี๊ยะอบควันเทียนค่ะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะเนี่ย คนละครึ่งเยอะมาก ของน่ากินเยอะค่ะ แกงเปิด
รับอะไรไหมคะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นจัมโบ้ น้ำตาลสดขวดละสิบบาท อันนี้เป็นขนมไส้ปั้น อันนี้ก็มีคนละครึ่งค่ะข้าวเหนียวมะม่วง นี่เป็นขนมจีนน้ำยาค่ะสี่ภาค นี่ยำแซ่บทะเลแตก อันนี้เป็นร้านแมลงกาญจนบุรี นี่เป็นข้าวนิ่มซูชิ ว่าไง หมาค่ะหมา หมา ปังฉ่ำฉ่ำปังฉ่ำฉ่ำค่ะนะ ปังฉ่ำฉ่ำ ลุงยุทธ <coughs> แล้วก็มีร้านนวดด้วยนะคะน่ะ <coughs> อันนี้ โรตีปาทานโรตีค่ะโรตี ที่ทองม้วนสด ทองม้วนสด ไส้กรอกย่าง ปลาอันนี้ปลาตัวละร้อยสามสิบบาทมีคนละครึ่งด้วย รัดหน้าหลังตึก ขนมปังไส้ทะลัก ไก่ทอดไก่ทอด เกี๊ยวทอดบาทเดียวเกี๊ยวทอดบาทเดียว มีนาชบะ มีนาชบะ
ไปทีเข้าไปแล้ว ผมยังไม่เรียบร้อยเลย
สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ ไก่ทอดทเว บาร์บีคิว ห่อหมก
เปรียบใครก็ไม่ได้นั่งย่อยจับ โอ้ม้วน โอ้เบียดเบียดกันเลยมันจะย่อยเขาด้วย ถ้าพี่เกาดีครับ
หอยนางรมค่ะหอยนางรม นี่ก็ปลาคนละครึ่ง ขนมไข่เต่า นี่เป็นข้าวค่ะกล่องละยี่สิบยี่สิบ ข้าวคลุกกะปิยี่สิบ
มามั่งยังไม่เคยเลย
น้ำคุณตาล ลาบยำ ร้านข้าวแก่ตัวน้อย ขนมไทยใบเตยเจ๊ตุ๊ก เออนี่เป็นสลัดโรกล่องสามสิบห้าบาท นี่เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วย ส่วนมากจะคนละครึ่งทั้งนั้นเลยนะคะนี่สถานีแยกกา กาญจนบุรี บรรยายด้วยภาพนะคะบรรยายด้วยภาพ เกลียบปากหม้อ
ครับผมรับอะไรดีไหมจ๊ะ
ปลากิมไข่เต่าปลากิมไข่เต่า ตรงนี้เขาก็มีตรวจคัดกรองโควิดนะคะ โอเคนะคะแค่นี้แหละค่ะสิ้นสุดแล้ว หาซื้อโจ๊กให้หลานก่อนยังไม่ได้เลย บ้าบิ่นบ้าบิ่น บัวลอยแต้จิ๋ว โคโคนัทมะพร้าว ปลาหมึกค่ะปลาหมึก ปลาหมึกย่าง ขนมไทย สับปะรดภูแลปลาภูแล ไก่ค่ะไก่ หนุ่มไก่ไทย จิ้มซีฟู้ด โอเคนะคะ